ขอเป็นข้าวเปล่าหยอดซอสได้ไหมครับ
แค่ข้าวเปล่าหยอดซอสนะ
ครับ
ก็ได้งั้นรอแป๊บเดี๋ยวฉันทำให้ เดี๋ยว อ่ะนี่ ฉันขายไหน10 บาทพอ
ขอบคุณครับ
อ่ะไข่ต้ม
ไม่เอาครับผมไม่มีตังค์จ่าย
ก็ไม่ได้บอกดิว่าจะเก็บตังค์สักหน่อย รับไปเถอะฉันให้ฟรี
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับ
แล้ววันหลังอ่ะถ้าหิวอ่ะก็แวะมาที่ร้านนะเดี๋ยวฉันขายราคานี้ให้
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ ฉันเตรียมไว้ให้ละ เดี๋ยวฉันแถมหมูหวานให้นะ เอานี่
นี่ครับ
นี่จ้ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะ ฉันเตรียมไว้ให้ละอ่ะนี่
นี่10 บาทครับแม่ค้า
อะไรของแกเนี่ย10 บาทใครเขาขายกันขายอย่างนี้ฉันก็ขาดทุนแย่ดิไปไปไม่มีเงินก็ออกไปเลย
วันนี้ผมเก็บขวดไม่ได้เลยครับเลยมีแค่10 บาท แต่แม่ค้าเคยบอกว่า
ฉันบอกอะไรไปไปอย่ามายืนเกะกะหน้าร้านออกไป
ขอโทษครับ
รับอะไรดีคะ
เอาอันนี้ถุงหนึ่งครับแล้วก็ข้าวสาม
ได้ค่ะ ทั้งหมด120 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ
แต่ผมมีแค่10 บาทเองนะครับ
รับไว้เถอะนะวันเนี้ยฉันให้นายกินฟรี ถือว่าเป็นการไถ่โทษละกัน ที่ฉันพูดจาแรงๆใส่นายไปอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
แล้วคราวหลังอ่ะถ้ามีลูกค้าอยู่อ่ะนายอย่าไปขอซื้อแบบนั้นอีกนะ ถ้าคนอื่นเขารู้เข้าว่าฉันขายให้นายแค่กล่องละ10 บาทอ่ะร้านฉันก็แย่เลยดี
ขอโทษด้วยนะครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณจริงๆครับ
ไม่เป็นไรกินให้อร่อยนะ
แม่ค้าครับ เอาข้าวหมูหวานเพิ่มอีก2 กล่อง
ได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ
นี่ครับ
คุณลูกค้าคะข้าวมันกล่องละ40 บาทนะคะ2 กล่องก็80 บาทค่ะ
40ข้าวมันกล่องละ10 บาทไม่ใช่เหรอ
ก็ฉันบอกอยู่นี่ไงว่ามันกล่องละ40
ผมรู้นะคุณขายให้หมอนั่นแค่กล่องละ10 บาทเองอะ
ก็นี่มันร้านของฉันอ่ะฉันจะขายยังไงราคาเท่าไหร่มันก็เรื่องของฉันไหมล่ะคุณไม่ยุ่งอะไรด้วย
โคตรสองมาตรฐานเลยว่ะระวังเจ๊งนะถ้าขายแบบเนี้ย
เอ้าไอ้นี่ทำไมพูดจาหมาๆแบบนี้ล่ะก็มันความสุขของฉันคุณไม่ยุ่งอะไรด้วย
ได้80อ่ะไป
เดี๋ยวคุณ
อะไรอีกเนี่ยฮะ
ข้าวมันแค่80 บาทอ่ะคุณให้ฉันทำไมต้อง 8,000
ก็ผมอยากให้คุณอ่ะเอาไปดิ
ฉันไม่เอาอ่ะคุณเอาคืนไปเลย
ก็บอกว่าอยากให้ไง
นี่มันหมายความว่าอะไร
เอ้าก็ความสุขผมอ่ะคุณยุ่งทำไมล่ะ